แม่หนึ่งพี่น้องยับไปพุ่นเบ้า อันนี้แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ใกล้สิออกไปเดียวนี่
อืม ท้องสามสี่สี่เดือนนี่ล่ะในใบมันครับ
สี่เดือนเนาะ
แม่นครับ
สี่เดือนเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งว่าเราท้องนี่ยังเดี๋ยวถามก่อนเราเป็นลูกทางใดเบ้า
ลูกดาวเหนือครับผม
ลูกดาวเหนือ นั่นๆที่ปีหนเห็นเด้อพี่น้องเด้อลูกดาวเหนือนี่
ครับพุ่น เบิ่งเล็บม่นดีดี
เออ ลูกดาวเหนือสายเพชรอุดรเบิ่งลักษณะเขาเราเป็นควายเขาเล่
ครับ
ซุ่มมันแม่จังซี่เด้อพี่น้องเฮาที่ไปเห็นพอพันธุ์
เขาตัวคันสอน
บักเถือกซุ่มตัวใหญ่ๆซุ่มเขาตกๆเล่ๆลงข้างๆนี่ล่ะมันสิมาจากแม่พันธุ์ เขาลักษณะนี่แหละนะครับผม
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อลูกดาวเหนือเห็นว่าหูฟอนอุดรธานีเห็นว่า
หนาคมคม
ลูกดาวเหนือเลยเนาะเราให้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสองค่าทองเลยครับ
โอ้ลูกสองในท้องนี่เนาะ
ครับ
ปาดเงาแห้ง
เง่า
สูงพอร้อยสี่สิบห้าป่ะนี่
ประกันไว้ร้อยสี่สิบห้าแล้วครับ
เนาะ
แมนเพราะว่าวัดมันได้ร้อยสี่หกสิบเจ็ดหมู่บ้านแต่ว่าประกันไว้สี่สิบห้า
โอ้ เจ้าเอาเข่าไปห่มได้เบ้า
เออ คนยังได้เขาห่มเนาะ
เออเขาห่มเขาห่ม เออประกันร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แมนครับ
ลูกลูกสองตัวในท้อง
แมน
นี่เนาะลูกเล่าเนาะ
ครับ
เพชรสยามครับพี่น้องเฮาลูกข้าท้องลูกเพชรสยาม
ลูก ค่าทองค่าทอง
เพชรสยามนี่พ่อลุงเพชรบ้านปิ๊กแม่ปีใหม่ ควายงามเมืองพชนกนะครับผมเด้อพี่น้องเด้อเพชรสยามผสมสิบพฤษภาคมหกแปดกำหนดคลอดยี่สิบห้ามีนาหกเก้าใกล้แล้วครับพี่น้องเฮา
โอ้ยไม่ใช่
อีกบ่ใกล้อีกห้าหกเดือน
ครับ
ตอนท้องสี่เดือนแล้วเนาะ
มีคลิปตรวจทองอยู่ครับ
เออสี่เดือนโอ้นั่นที่ปีหนมียังสี่เลยพี่น้องดิ
จังพ่อมากครับ มันของยังสิ
เนี่ย นั่นที่ปีหนมีใบมีหลอดจังสี่มาเด้อดิ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อดิดนเลยแต่พอเห็นนะครับเนี่ย เพชรสยามนะครับผม
ก็บ่ค่อยได้
ป้าแต่แม่นี่ก็สูงแห้งเนี่ย
ก็บ่ค่อยได้จับควายโดนเติมเนาะเฮาบ่ได้พ้อกัน
แมนครับ
มาจับมาว่าก็ไปพ้อไปพ้อมันก็อดบ่ได้คือเก่าคนมัก
จับมา จับมาจักร้อยจับสั่งเด้อพี่น้อง
อืม <laughs> สร้างมาทันกามันบ่มีเข้า
เออจักร้อยจับสั่งเด้อมาเดียว
ครับ
เออแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ขยายสาขาได้อพี่น้องเขา
แม่นครับ
แม่นี่นี่ได้ลูกสองในท้องนี่เนาะ
แม่น
ปาดสูงแห้งได้อพี่น้องเขาทั้งสูงทั้งยาวแหม
สูงยาวมัน มันเกิงดีครับควายแม่นี่มันหนา
พุ่นแหม นี่แต่ว่าผมถ่ายไล่ตั้งเด้อพี่น้องเขาเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
Facebook เขาให้นโยบายเขาให้ถ่ายไล่ตั้งแต่ว่าใน YouTube ก็ได้คือกันนะครับผมเพราะนั่นก็ได้ทั้งสองไร่นะครับผมเอาเท่าไหร่ครับ
แล้วเบื้องหลังมันก็ หลังปูเอิดเตือดอยู่พุ่น
ใส่เบิ้ง นี่เด้อพี่น้องเฮาหลังหลังตรง
พุ่นเบื้องแน่หลังกว้างๆพุ่น ครับ
ต้นฉบับดาวเหนือนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นหาครับผม
หกหมื่นหาเอายุคนี้เลยเนาะ
เอายุคนี้แล้ว
คันตะกี้เห็นบ่ว่าหกหมื่นหาเลยพี่น้อง
ไว้ตะกี้บาทสองสามแสนไปยังไง <laughs> ซูบุรีมันทันตามสมัยมันเด้
สองสามแสนเลย เออ เออยุคนี้หกสิบห้ากะ
นี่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 คลิปตรวจทองครับ
โอ้นี่เนาะ
นี่
นี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปตรวจท้องเด้อนี่นี่นี่การันตียืนยันนะครับนี่
นี่ในในในวงกลมอยู่นั่นนี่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 
เออ นี่เนาะโอ้ยเด้อพี่น้องเฮา
ครับนี่ นี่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 
เออม่านแท้ครับพี่น้อง
คุณหมอบอกม่านแท้ครับ
ม่านแท้นะครับผมเรียบโลกกับม่นดีดีครับ
ม่วนดีครับ
เอาหกสิบห้าเนาะ
แมนครับผม
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
ควายแม่ลูกสองข้าทองเด้อพี่น้องเด้อเพชรสยาม
เพื่อ กินยาบ่เรียก
แม่นครับแล้วเขาเรางามงามครับพี่น้องคันแม่นได้ลูกตัวเถือกนี่สูงใหญ่ยาวแห้งแต่แล้วนี่
แม่น
สูงใหญ่ยาวแล้วกับเขางามแห้งครับพี่น้องเขาสายประกวดเลยแหละ
เขา ครับ
นะครับผมก็นั่นที่ปีหนมาเปิดควายน้ำน้องไส้นะครับแล้วก็ มีใบมีหลอดให้เบิ้งนะครับพี่น้องเฮาวันนั้นก็ ว่าหกสิบห้าก็บ่ได้หกสิบห้าจุดปุดดอกพี่น้องก็ลองโทรมาคุยกันเบิ้งนะครับผม
มาแม่มักมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอามาคุยเอาครับ
มาคุยเอาพี่น้องเฮามันยังไปได้อยู่เด้มันเบิ่นว่าไปบ่ได้เด้พี่น้อง
ต่อได้ครับ ครับผม
ว่าแต่มันวังหันมันนั่นกันแห้งโพด
อืม
จริงๆเฮาเล่นอย่างมีสติมันยังไปได้ครับพี่น้องเฮา
แม่นเนาะ แม่นแม่น
ผมยังยืนยันว่ายังไปได้เด้ออยู่ไสกว่าฟาร์ม
ไปได้อยู่ อยู่อั่น
บ้านห้วยเตย
บ้านห้วยเตยตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองหก
มาเดียวคือเก่าแหละพี่น้องเฮา
ครับ มาเดียวคือเก่า
เดี๋ยวมาเบิ้งควายสองแม่แล้วเดี๋ยวสิพาเฮาเบิ้งของแท้อีกตัวหนึงบัด
ไปเบิ้งมาครับ สร้างอีกบ่นี่สร้างน้อย
อันนี้ อันนี้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเด้พี่น้อง
อืมผู้บ่าวซับน้อย กำลังเป็นบ่าว
ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเขาก็กำลังเขาก็เป็นบ่าวกำลังพ่อมึนๆพ่อ
กำลังเป็นบ่าว อืม
ไปเรียนน้ำตัวแม่เหรอจ้อยนี่แหละ
กำลังจะ กำลังจะจีบสาว
แม่นครับ ซ้ำนี่แหละอายุเท่าใดแล้วครับนี่
กล้วยบ่ได้เลี้ยง สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งนี่จริงๆกับกับได้ลูกแล้วพี่น้องแต่ว่า
ครับได้แล้วแต่ว่าควายมันบ่ได้เลี้ยงก็ซื้อมันเลยเป็นโค้ง
เบื้องห่างมันนี่มันยังเป็นบ่าวซ้ำหน่อยอยู่เด้อควายมันยังเป็นควายน้อยอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ เบิ่ง
คนล่ะ อันนี้คือแน่นอนเลยลูก
สร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรเนาะ
ครับ
นั่นที่ปีหนเห็นครับพี่น้องเฮาลูกสร้างอุดร
นี่แหละลูกสร้างอุดร
บักเถือกเด้อพี่น้องเด้อ
สูงสูงเลยครับ
นี่เบื้องหุ่นมันมันยังเป็นเบ้าสำหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเฮา
ปากกระใหญ่พุ่น
เอิ้นบ่ทันได้นั่นเด้นี่แต่ว่าควายสามปีครึ่งแล้ว
ครับ
ป้าพี่น้องเฮามันมันจังใดเดียววังหันมันบ่ค่อยหยังก็บ่ค่อยได้เลี้ยงว่าติ
แม่นมันก็ลามจังซี่แหล้วบ่ค่อยมันบ่ได้กินหัวอาหารคือเก่า
อ๋อบ่ได้กินหัวอาหารคือเขา
แม่น ผู้ใดมีทุนเอาไปใส่หญ้าใส่หัวอาหารแน่นี่
คือ ก็คือปล่อยเลี้ยง
นี่แล้วก็ลามธรรมดาธรรมชาตินี่แหละกินเฟี้ยงกินหยังครับ
ลามธรรมดาเนาะ เออกินแต่ว่าคันแม่นไว้ได้ถือกยาถือก
อืม
ยาขี้กระเตือกถือกหัวอาหารในจักหน่อยนี่ก็
แม่นขี้ยาบ่รู้มันหยังก็อ้วนดอกแม่น
มันก็สิคือกันแหล้วพี่น้องเฮากับควายเดือนสนามนะครับผม
ในยุคนี้เนาะมันก็ มันหาเงินบ่ได้กันแล้วบ่มีเงินซื้อให้มันกิน
เออ คุณไข่มันก็ตรงดีดีครับพี่น้องเฮานั่นเฮี้ยงกันตรงดีว่าพุ่นล่ะ
อืม พุ่น
เนี่ย
ใครดีบ่
พอพันเลยเนี่ยนี่
ยืนดีๆพ่อพันธุ์ล่ะครับ
มันสูงซ้ำกันดีก็บักบิ๊กว่างหัน
ควันกระตกสวงพร้อมเลยพุ่นเพีย
ใส่ เออ
นี่
นั่นเห็นว่าพี่น้องเฮานั่นตกสวงพอดีนั่นเห็นว่านั่น
ควันตกสวง แม่น
เออมีขวัญหาบ
มันเอาบ่ได้อาบน้ำเนาะ
แม่นลงได้ว่า เกียขี้ตมมาผู้ให้ฮะพี่น้องเฮา
พี่ ควันอยู่ควันอยู่หูก็มีเบิดแม่นควันตับตาคือกัน
เออขวัญทัดดอกไม้ก็มี บักหยังซื้อมัน
บัก ตั้งชื่อว่าบักสร้างกันละ
บักสร้าง <laughs> บักสร้างเด้อพี่น้องเขาเอาลูกสร้างอุดรเด้อ
เออ มันตัวมเตรียมคือสร้าง ครับ เออ
ท่านแม่ก็สิสูงแห้งแต่แล้วนี่
แม่สายอุทัย
มันมันซ้ำบักบิ๊กมาด้วยคิดก้อนๆเลยเด้อนี่เดียว
พูดแล้วดีบ่ดีมันสิสูงไปกว่านั้นมันกล้วยน้อยอยู่ในนี้เนาะ
แม่นดีว่าดีที่สูงก็บักบิ๊กนะครับพี่น้องเฮา
อืม คันเลี้ยงดีๆมันไปไกลอยู่แล้วเพิ่น
ดีว่าดีที่สูงก็ไอ้บิ๊กมาด้วยอีกเด้นี่เพราะว่ามันไอ้นั่นมันหาปีแล้วเนาะ
หน้าเขาก็กว้างเลยครับหน้าเขาบ่จอมเด้เขากว้าง
เออ แม่นครับพี่น้องเฮาเปิดติ
กว่าเต็มฝ่ามือ เปิดเปิดครับผม
เปิดติเปิดเท่าไหร่
เปิดไปเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
พอพันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดยุคนี้เลยเด้พี่น้อง
แมนครับผมสูงสูงเลยนี่
<laughs> เปิดยุคนี้ละนะครับผมขันแม่นตะกี้เห็นว่าแมนได้เก้าหมื่นเนี่ย
อายุหน่อยๆผู้ใดมีเอาไปพัฒนาเอาพัฒนาควายแม่เฮาแถวบ้าน
ครับผม คือผมต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าควายที่เพิ่นเอาไปเดินสนามนี่คือเพิ่นเสริมอาหารเด้พี่น้อง
แมน
อันนี้บ่ตัวเด้
อันนี้ธรรมชาติ
ปานนี้อันนี้มันธรรมชาตินะครับ พี่น้องเฮาเพราะนั้นก็ พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าควาย ควายกินอาหารเสริมกับควายกินหญ้าซื่อๆมันก็ต้องต่างกัน
แมน อันนี้คือธรรมชาติเลยครับ
แต่ว่าอันนี้ กันไปเสริมให้แหน่จักหน่อยก็คือ
ว้าย
ว่าง่ายๆคือผู้บ่าวมันกำลัง
แมน
ใหญ่แหม
แตะข้อก็บ่ได้ขึ้นคักอยู่เห็นบ่นั่นข้อท่านได้ใหญ่อยู่เนาะ
อ่า จังคนก็ยังกินอาหารเสริมแหม
แมน
จังคนไปเล่นกล้ามเข้าฟิตเนสก็ต้องกินเว้เด้พี่น้อง
แมนครับ
งัวควายก็คือกันครับ มันก็ต้องกินในเมื่อเข้าสนาม
มันดู มันดูกใหญ่อยู่เบิ่งปากเบิ่งขามัน
มันบ่ทันได้หมดเด้นี่เดียว
บ่เหลว
ควายยังเป็นควายน้อยอยู่เด้ครับพี่น้องเฮานี่
อืม
เพียงแต่ว่าเขามันอาจจะนี่แต่ว่าควายมันนั่งนั่นอยู่นะพี่น้องเฮา
เขาเปิดดีเขาบ่กวม
ยังสิไปอยู่เด้ผมเบิ่งทรงนะครับ
ครับ
ผม เนี่ยตาก็ยังคงนั่นอยู่เปิดเก้าหมื่นเนาะ
แมนครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
ลูกสร้างอุดรเนาะ
ครับผม
โอ้สูงแห้งอีหลีพี่น้องเฮาสูงซ้ำบักบิ๊กมารวยวังหันเลยนะครับผม
แมน
แต่ว่าเสียเดียวเรา เรามีหลายฟาร์มครับพี่น้องเฮาเราทั้งเลี้ยงม้าทั้งเลี้ยงนกกระจอกเทศ
<laughs> สุแนว
เออทั้งผู้สาวอีกนะครับเลยว่านั่นนะครับ
<laughs>
พี่น้องก็เลย
สุแนว
นี่ก็เปิดเก้าหมื่นเนาะ
ครับผม
ก็ศูนย์เก้าเก้าเนาะเบอร์
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองหก
ครับผม
มาเดียวเด้อว่าพิกัดอยู่บ้านห้วยเตยตำบลท่าพระ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เจ้าช้างลูกสร้างอุดรครับพี่น้องเฮา
ซื้อว่าบักสร้าง
สูงแห้งพี่น้องเบิ่งเอามาเดียวสูงร้อยเจ็ดสิบสองนั่นน่ะ
แล้วผมยืนทางนี้กัน
เออพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนั่นน่ะ เออมาเดียวสูงร้อยเจ็ดสิบสองน่ะพี่น้องเฮาอะไรนั่น
มันก็ซ้ำตา ซ้ำตาครับตัวนั้นเล่นซ้ำตาผมนี่
เออนะซ้ำกันเลยครับตัวคลิปก่อนๆนะพี่น้องเฮาเอาแต่ลองพี่หน้าเบิ่งครับพี่น้องเฮาโทรมาคุยกันครับ
อืม ครับผมมากระโท โทรมาคุยโทรมาคุยเลยครับ
ครับผม
ครับผม
เอาโอเค